สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีแนวทางเลขเด็ดเลขดังเลขด่วนมาสู่พี่น้อง FC เด้อครับผม ครับ ก็คืออาจารย์เลขด่วนเนาะพี่น้องเนาะ หรือว่าอาจารย์สายด่วนครับผม ครับ เก้ามาเชียร์ก็ได้นำเสนอแนวทางเลขอาจารย์สองงวดเลยนะครับผม ตั้งแต่งวดวันที่ 16 ตุลาคมครับ อาจารย์ก็ให้มาก็คือ 615 เนาะพี่น้องเนาะ 615 ครับผม ครับ ตัดเลนกับมี 15 ครับผม งวดว่างหันเลข งวดวันที่ 16 ตุลาคมที่ผ่านมาก็เลขออก 15 ล่างเนาะพี่น้องเนาะ ครับผม เลขอาจารย์ก็เข้าที่ 15 ได้อครับผม อาจารย์เลขด่วน งวดล่าสุดที่นำเสนอมาก็คือ 937 ครับผม 37 กับ 61 ครับผม แต่ว่าเลขอาจารย์งวดนั้นหลุดเนาะพี่น้องเนาะ ครับผม 61 ก็ถือว่าใกล้เคียงอยู่ครับผม เอาพี่น้อง งวดวันที่ 16 พฤศจิกายนก็อย่าเผลออย่าพลาดเด้อครับผม ได้มาก่อนวันหวยออกอยู่ครับผม ปกติสองงวดที่ผ่านมาก็ได้ลงให้พี่น้อง FC ก็วันหวยออกพอดีเนาะครับผม มื้อนี้ก็ลงให้ก่อนหนึ่งมื้อครับผม เพื่อพี่น้อง FC ก็ได้หยิบจับลอตเตอรี่ครับผม และอาจารย์ก็ให้ไวครับผม งวดนี้ครับผม ก็ก่อนสิเบิ่งแนวทางตัวเลขของอาจารย์เลขด่วน แอดมินเก้ามาเชียร์ก็ขอขอบพระคุณอาจารย์เด้อครับผม ที่ให้แนวทางมากับเก้ามาเชียร์ส่งต่อพี่น้อง FC ครับผม ครับ เพื่อได้โชคได้ลาภนำกันเนาะพี่น้องเนาะ งวดวันที่ 16 พฤศจิกายนครับผม เป็นแนวทางเบิ่งครับ กับเลขอาจารย์ก็บ่หลายหางครับพี่น้องเนาะ เลขอาจารย์ก็มีบนมีล่างครับผม อย่างละหางเช่นเคยครับพี่น้อง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ควรสิตัดเล่นนำเด้อครับผม สำหรับเลขอาจารย์ครับ ก็อย่าลืมเด้อครับพี่น้อง ฝากกดติดตาม เป็นกำลังแรงใจ กดไลค์กดแชร์ให้กับเก้ามาเชียร์ นำเชียร์ และก็นำเชียร์พารวยในเด้อครับผม ครับ สำหรับแนวทางของนำเชียร์พารวยก็จะเน้นไปทางเลขลาวพัฒนาเนาะครับผม ครับ มีพี่น้อง FC หลายท่านก็คอมเมนต์ให้เก้ามาเชียร์ลง เก้ามาเชียร์ก็ขอบอกว่าสำหรับลาวพัฒนาจะอยู่ที่นำเชียร์พารวยเด้อครับผม มีเซียนคำนวณเด็ดๆ ให้พี่น้อง FC ได้รับชมกันอยู่เด้อครับผม ครับ งวดว่างหันกัดถือว่าเข้าสามตัวเนาะพี่น้องเนาะ แต่พี่น้อง FC เป็นแฟนลาวพัฒนาของนำเชียร์พารวยครับผม เอาครับพี่น้องกะมาเข้าเรื่องแล้วครับผม เลขอาจารย์เลขด่วนครับผม งวดวันที่ 16 พฤศจิกายนครับผม อาจารย์ก็ให้มา 892 ครับผม แล้วก็ 92 ครับผม อย่าลืมตัดเลนนี้นำเด้อครับพี่น้อง จับแยกนำครับผม สำหรับล่างก็คือ 59 ครับผม ครับ มีเท่านี้ครับผม เลขอาจารย์มีบนหางหนึ่ง ล่างหางหนึ่งครับพี่น้องเนาะ ครับ 892 แล้วก็ 59 ครับผม ครับ พิจารณาเบิ่งเอาครับผม เพื่อได้โชคได้ลาภกับอาจารย์เลขด่วนมาให้ก่อนครับผม อาจารย์ได้มาก่อนแล้วเด้อครับผม ก็เลยให้มาครับผม เอาครับผม ก็อย่าเผลออย่าพลาดเด้อครับพี่น้อง งวดวันที่ 16 พฤศจิกายนนี้ครับ อาจารย์หรือว่าเซียนต่างๆ กะจอโค้งสุดท้ายครับผม พี่ประกาย หรือว่าอาจารย์เซียนนครพนมกะพร้อมแล้วเด้อครับผม 9มาเชียร์กะจะนำเสนอให้ในแต่เช้าเลยครับผม เพราะว่าเพิ่นกะมีที่เด็ดอยู่เด้อครับพี่น้อง สำหรับอาจารย์เซียนนครพนม และก็พี่ประกาย และก็อีกหลายๆ เซียนครับผม วันที่ 16 พฤศจิกายน จะนำเสนอให้แต่เช้าเลยเด้อครับพี่น้องครับผม เอาครับ สำหรับคลิปนี้ก็นำแนวทางอาจารย์ไปพิจารณาเบิ่งเด้อครับผม เลขอาจารย์กะบ่หลายหางเนาะพี่น้องเนาะ 892 ครับผม หรือว่า 92 ครับ หรือว่าพี่น้องจะแยกทั้ง 89 82 นำก็ได้เด้อครับผม อีกตัวหนึ่งก็ล่างเนาะครับผม 59 ครับผม 59 ครับ อีกตัวหนึ่ง 59 ครับ เอา กับบ่หลายหางครับพี่น้องครับผม แคปหน้าจอไว้ หรือว่าพี่น้องก็อาจสิจดทันอยู่ครับผม ครับ เอาครับพี่น้อง ก็สำหรับแนวทางเลขอาจารย์สายด่วนนี่ก็งวดแรกเข้าเนาะพี่น้องเนาะ 15 งวดล่าสุดก็ 37 ครับผม กับ 61 ครับผม งวดนี้ก็นี่แหละครับผม เบิ่งไปนำกันอีกครับ อาจารย์ก็เห็นคุยกับน้ำเชียร์อยู่ครับผม ว่าอาจจะมีสัมภาษณ์ก็ได้เด้อครับผม ในรอบต่อๆ ไปเนาะพี่น้องเนาะ งวดต่อๆ ไปครับผม ก็รอรับชมกันครับผม อีกหลายๆ เซียนคือกันเด้อครับผม มีพี่น้อง FC ว่าเพิ่นมีตัวตนบ่ ก็มีตัวตนอีหลีเด้อครับผม ครับ แต่ว่าบางท่านบางเซียนเพิ่นก็บ่ประสงค์ที่จะให้สัมภาษณ์เนาะพี่น้องเนาะครับผม ด้วยเหตุผลบางประการครับผม หรือว่าเพิ่นก็ย้านคนจำเสียงเพิ่นได้จังซี่เนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็บ่อยากเปิดเผยตัวตนครับผม แต่ว่ามีตัวตนจริงๆ เด้อครับผม ที่นำเสนอมาให้แต่ละเซียนนี่ครับผม ครับ เพราะว่าเทิงเซียนหน้าเก่าหน้าใหม่เนาะพี่น้องเนาะครับผม เพิ่นก็ มาเป็นสะพานบุญทางเก้ามาเชียร์ แล้วก็นำเชียร์ก็ขอขอบพระคุณเด้อครับผม บ่ว่าปู่บ่ว่าเซียนครับผมที่ให้แนวทางนำเสนอมาให้กับลูกกับหลานเก้ามาเชียร์ครับผม ส่งต่อแนวทางตัวเลขเป็นสะพานบุญส่งต่อพี่น้องครับผม ครับ ครับงวดวันที่ 16 พฤศจิกายนก็ขอให้ได้โชคได้ลาภนำกันเด้อครับผม ครับ เอาอีกครั้งหนึ่งครับพี่น้องเนาะ กับอาจารย์เลขด่วน 892 92 ครับผม แล้วก็ล่าง 59 ครับผม ครับ ตัดเล่นบนล่างเด้อครับผม เลขสามตัวของเพิ่นครับ เอาครับผม ท้ายคลิปนี้ แอดมินเก้ามาเชียร์ก็ขออวยพรให้พี่น้อง FC ถูกหวยและเงินไปนำกันเด้อครับผม ครับ ทั้งสามตัว สองตัว บนล่างเนาะพี่น้องเนาะ ขอให้มีโชคมีชัยไปนำกันครับผม เกาะติดสำนักต่างๆ ที่เก้ามาเชียร์หรือว่านำเชียร์นำเสนอนำตัวเลขมาปะติดปะต่อหรือว่าชนกันครับผม เพื่อได้โชคได้ลาภครับผม เอา ท้ายคลิปนี้ก็ขอให้มีความสุขความเจริญสุผู้สุคนเด้อครับผม ถูกหวยและเงินไปนำกันครับผม สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ